สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีพฤษภ บางคนเจอแต่เรื่องแย่ๆนะ เรื่องหนักๆมาเยอะ จะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ผ่านพลังงานจากไพ่นะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้เวลาที่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะ ก็สามารถเปิดมาฟังได้ตลอด แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งนะคำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังเป็นแนวทางนะ ฟังเป็นเป็นเป็นพลังบวกให้กับตัวเองก็ได้นะคะนะสิ่งดีๆเราก็รับไว้จะได้มีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตต่อไป หรือถ้าไพ่มีคำเตือน หรือมีคำแนะนำอะไรนะ ก็ระมัดระวังตัวไว้บ้างไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเป็นดีที่สุดนะคะนะเดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมดสองสำรับนะคะ จะมีเรื่องดีเรื่องอะไรนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภเดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ได้ Beginning Revelation Queen of Wands นะคะ Hermit Fool แปดดาบ Ace of Cups แล้วก็ใบสุดท้าย King of Pentacles ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะน่าจะมีเรื่องดีมีข่าวดีเกิดขึ้นนะกับคุณอย่างแน่นอน ก็ชีวิตของคุณกำลังเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จนะคะนะกำลังก้าวไปสู่ความก้าวหน้า มันเหมือนกับว่าคุณจะแสวงหาสิ่งที่มันดีสำหรับคุณนะคุณกำลังคว้าโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หรืออาจจะมีโอกาสดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณก็ได้นะชีวิตของคุณกำลังจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งความสำเร็จนั้นมันก็เกิดจากการที่คุณลงมือทำนะเราคิดเราฝันอย่างเดียวมันไม่สำเร็จ เราต้องลงมือทำด้วยถึงจะประสบความสำเร็จนะคะนะมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดในเรื่องของการทำงาน ใครที่ทำงานอยู่นะคะ ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งงาน เรื่องของการปรับเปลี่ยน เรื่องของการโยกย้ายที่เป็นไปในทิศทางที่คุณต้องการนะคะ หรือบางท่านได้ถูก ผลักดันนะคะให้ได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะผลงานได้รับการโปรโมทนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนคุณนะคะนะพร้อมช่วยเหลือคุณในเรื่องของการทำงานนะช่วงนี้การทำงานหายห่วงนะคะแม้ว่าจะมีงานนะวิ่งเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายมีภาระเรื่องงานที่ค่อนข้างเยอะนะคะต้องรับผิดชอบงานหลากหลายอย่างแต่คุณก็เอาอยู่นะใช้ความสามารถใช้ความรู้ที่คุณมีให้เต็มที่นะงานจะยากจะหนักแค่ไหนคุณก็สามารถรับมือได้เป็นอย่างดีนะคะนะเวลางานที่มันวิ่งมาหาเราเยอะๆก็อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งรนตั้งสติก่อนนะแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีงานไหนด่วนก็เอามาทำก่อนงานไหนยังพอมีเวลาเราก็ทำเป็นลำดับต่อไปนะคะก็จัดลำดับความสำคัญของงานให้ดีก็จะทำให้คุณนะทำงานเสร็จตามเวลาที่กำหนดไว้นะส่งงานทันอย่างแน่นอนนะคะหรือชีวิตของคุณต้องมีเรื่องของการเดินทางนะต้องเดินทางไปทำงานไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆช่วงนี้ดีมากๆจะเกิดความโชคดีในเรื่องของการเดินทางนะเดินทางไปเจรจาธุรกิจติดต่อนะการค้าการขายหรือไปดีลงานอะไรไว้ไปเจรจาต่อรองในที่ใดๆนะก็จะได้ผลสำเร็จที่ดีมากๆนะคะและช่วงนี้นะวาจาเรียกทรัพย์คำพูดคำเจรจาหรือการสื่อสารของเรานะก็จะมีเสน่ห์นะพูดไปแล้วมีคน ชื่นชมชื่นชอบนะหลงไหลในคำพูดของเรานะพูดอะไรก็มีแต่คนเชื่อนะคะนะสามารถพูดจาโน้มน้าวใจคนได้เก่งเราก็ต้องใช้เสน่ห์คำพูดของเราในเรื่องของการทำมาหากินนะคะอย่าใช้ในการที่แบบจะไปพูดว่าร้ายคนอื่นเดี๋ยวมันจะส่งผลเสียกับตัวเราได้นะชีวิตของเรากำลังก้าวไปสู่เส้นทางชีวิตที่ดีมากยิ่งขึ้นนะถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะเหมือนเป็นการทำให้ชีวิตมันจมดิ่งนะลงไปอีกเราก็ต้องทำแต่สิ่งที่ดีๆไว้นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอาจจะได้ฝึกฝนนะวิชาใหม่ๆนะคะนะฝึกฝนในทักษะในด้านต่างๆที่มันแปลกใหม่นะที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนอะไรที่ไม่เคยรู้ก็จะได้รู้อะไรที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำนะคะก็จะมีความรู้ในหลากหลายนะทางหลากหลายวิชาก็จะสามารถนำมาต่อยอดกับการทำงานในปัจจุบันนะมาต่อยอดกับการทำธุรกิจให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะการเรียนรู้ของคนเรามันไม่มีวันสิ้นสุดนะก็ต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตนะคะมันต้องพยายามปรับตัวนะต้องพัฒนาตัวเองโลกทุกวันนี้หมุนไปไวมากนะคะเทคโนโลยีใหม่ๆนะอะไรที่มันแบบก้าวล้ำนะเราก็ต้องตามให้ทันต้องพัฒนาตัวเองไม่ฉะนั้นเราอาจจะพลาดโอกาสดีๆในเรื่องของการงานรวมถึงเรื่องของการสร้างเงินก็ได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะบางคนอาจจะเริ่มต้นทำงานที่ใหม่ทำโปรเจกต์ใหม่นะคะนะโปรเจกต์เก่าปิดจ็อบไปละนะก็จะรับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ที่มัน ยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม อาจจะเป็นเมกะโปรเจกต์ที่คุณต้องใช้ความสามารถค่อนข้างสูงนะคะ ก็ต้องเป็นคุณแหละนะที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ มันอาจจะกดดันนะ อาจจะเกิดความเครียดหน่อย แต่ให้มองว่ามันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่คุณต้องทำให้ดีที่สุดนะคะ โอกาสดีๆมาก็ขอให้คว้าเอาไว้นะ อย่าไปกลัว อย่าดูถูกความสามารถตัวเอง เรามีดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราอาจจะต้องเพิ่มความกล้าหาญนะ เพิ่มความเด็ดขาด แล้วก็หนักแน่นกับสิ่งที่ทำนะคะ แสดงฝีมือของเราให้เต็มที่ รับรองเลยว่านะผลของความมานะพยายามนะ ความมุ่งมั่นตั้งใจของเรารวมกับประสบการณ์ที่เรามีก็จะทำให้นะงานชิ้นนั้นสำเร็จได้ด้วยดีนะคะนะหรือบางท่านมีอิสระ ในเรื่องของความคิดหรือการกระทำนะมีอิสระในการคิดในสิ่งต่างๆ สามารถคิดนอกกรอบนะแล้วก็สามารถสร้างสรรค์สร้างสรรค์ผลงานให้ดีมากยิ่งขึ้น บางทีเราก็ต้องคิดอะไรที่มันนอกกรอบบ้าง คิดอะไรที่มันเป็นมุมมองใหม่ๆบ้าง สิ่งเดิมๆนะมันไม่สำเร็จมันมันไม่ดีแล้วนะคะ เราก็ต้องพยายามหาอะไรแปลกใหม่ให้มาปรับปรุงใช้กับการทำงานหรือกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้นะคะนะช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคหรือมีเรื่องติดขัดอะไรต่างๆที่มันยังยังยังต้องเผชิญอยู่นะคือเราต้องเจอปัญหานะเจออุปสรรคในทุกๆวันก็อย่าเบื่อนะคะอย่าเบื่ออย่าไปกลัวนะเพราะว่าปัญหาอุปสรรคที่เราเจอเนี่ยมันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นนะปัญหามันก็ปัญหาเดิมๆที่เราเจออยู่ทุกวี่ทุกวันคุณก็รู้วิธีแก้ไขเป็นอย่างดีนะคะนะเจอปัญหาอะไรใหม่ๆคุณก็รับมือได้เพราะว่าคุณชำนาญแล้วนะมีความสามารถมากแล้วมันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะสามารถมองสถานการณ์ล่วงหน้าได้เลยว่าสถานการณ์มันจะเป็นอย่างไรนะเหมือนมีเซนส์ที่ดีในการมองเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้นรวมถึงคุณอาจจะสามารถเห็นธาตุแท้ของคนบางคนก็ได้นะคะจะมีความจริงบางอย่างปรากฏหรือคุณจะได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่มันเกินความคาดหมายก็ได้นะแต่ก็เป็นไปในแนวโน้มที่ดีนะคะอะไรที่มันดีมันก็จะดีเกินคาดนะหรืออะไรที่ว่ามันเป็นเรื่องแย่ๆหรือเรื่องไม่ดีนะมันก็อาจจะดีนะเกินกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้นะคะนะในเรื่องร้ายก็มักจะมีโอกาสดีมีเรื่องดีๆซ่อนอยู่เสมอนะมันก็อยู่ที่มุมมองการมองของเรานั่นเองถ้าเรานะพยายามมองมุมบวกนะคะไม่คิดลบกับตัวเองนะไม่คิดลบกับคนอื่นนะคะมีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตนะคุณก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะเป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดในเรื่องของการทำงานรวมถึงเรื่องของการเงินนะมั่งคั่งร่ำรวยดีมากๆดั่งไพ่ สิบเหรียญนะคะนะคิดหวังจะลงทุนนะอะไรที่มันเกี่ยวกับเงินเงินทองทองก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่ดี แต่ก็ต้องเป็นสิ่งที่เรามีความชำนาญมีความรู้นะแล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องชอบส่วนตัวด้วยนะคะถึงจะสำเร็จถ้าเราลงทุนในสิ่งที่เราไม่ได้มีความรู้อะไรเลย ลงทุนตามเขาพอเห็นว่าเขาทำสำเร็จ หรือมีคนชักชวนนะมามาให้เราลงทุนทำสิ่งต่างๆเนี่ยอันนี้ต้องคิดแล้วก็ไต่ตรองให้ดีนะคะนะอย่าหลงเชื่อโดยที่เรายังไม่ได้มีความรู้อะไรเลย เพราะเดี๋ยวเราจะอาจจะถูกหลอกถูกโกงได้นะสมัยนี้คนนี้ไว้ใจกันยากมากก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะนะเรื่องของการเงินก็หายห่วง เพียงแต่ว่าเราต้องจัดสรรเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของรายรับให้ดีนะคะ รายรับมันก็ยังมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะก็ยังมีเงินใช้อยู่ไม่ขาดมือ แต่เราก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคนมีคู่ก็เรื่อยๆนะคะ คู่ของคุณอาจจะไม่ใช่คู่ที่โรแมนติกนะหรือจะหวานแหววเหมือนคู่อื่นๆ แต่คุณสองคนก็อยู่กันด้วยความเข้าใจกันมากกว่านะคะ ที่ไม่ค่อยหวานเหมือนคู่อื่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างทำงานมีภาระหน้าที่ที่ตนต้องรับผิดชอบ แต่คุณสองคนก็เข้าใจกันดีนะคะ เข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะอาจจะมีการพูดคุยกันแล้วล่ะนะคะ แต่ถ้าคู่ไหนที่ยังไม่ได้ทำความเข้าใจกันก็ต้องรีบทำความเข้าใจกันให้ดีด้วยนะเดี๋ยวจะเกิดความน้อยอกน้อยใจกันขึ้นมานะคะนะเดี๋ยวจะเป็นปัญหาได้ก็พยายามพูดจาเข้าใจกันนะในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อะไรก็ตามแต่ถ้ามันเป็นเรื่องอะไรสักอย่างที่มันเกิดขึ้น อาจจะเป็นประเด็นนะหรือเป็นปัญหาอะไรนะก็พยายามพูดคุยเคลียร์ใจกันให้เร็วที่สุดก่อนที่เรื่องราวมันจะบานปลายไปมากกว่านี้นะคะนะเพียงแค่คุณสองคนหันหน้ามาคุยกันนะเรื่องต่างๆมันก็จะดีแล้วก็คลี่คลายในทางที่ดีขึ้นนะคะก็จะเป็นคู่รักที่ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวนะสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันมากๆเลยสำหรับคนโสดนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะหายโสดจะมีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้นะอาจจะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวนะกับเพื่อนเราหรือเปล่านะคะนะอาจจะมีเพื่อนคุยนะเป็นเพื่อนที่ปรึกษาปรึกษากันไปปรึกษากันมาก็กลายเป็นคนรู้ใจเป็นคนพิเศษต่อกันก็ได้เหมือนกับว่าความรักช่วงนี้มันมันดูเบ่งบานแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างที่เราคาดหวังไว้นะคะก็ดวงความรักค่อนข้างโดดเด่นดีมากๆแต่ก็ต้องพยายามมีสติกับเรื่องของความรักนะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วเราก็จะได้เจอรักแท้ได้เจอคนที่อ่าเป็นคู่บุญคู่บารมีกับเราเป็นคนที่รักเราอย่างจริงใจนะคะและนี่ก็คือเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะคะก็ขอให้คุณคิดดีทำดีกระทำแต่สิ่งที่ดีๆแล้วสิ่งดีๆเรื่องดีๆที่อาจารย์กล่าวมาก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะก็ขอบคุณมาณที่นี้นะคะ สุดท้ายนะก็ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่าน มีความสุขกายสบายใจเกิดความโชคดีทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จราบรื่นนะสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ